วันนี้เราจะมาขยายเรื่องนี้ให้กว้างขึ้นกันครับ กับสิ่งที่ชาวเวียดนามถกกันเรื่องเจริญแซงไทย ที่ถึงกับทำเอาชาวเน็ตเวียดนามมองเรื่องนี้ต่างกันไปเลย พูดถึงเรื่องเวียดนามแซงไทยผมเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะเล่าให้มันกว้างที่สุดเลยแล้วกัน กับในมุมมองที่พูดถึงกันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ หรือก็เรียกได้ว่าเป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันมากขึ้น สถานการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นมีที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาพูดถึงหัวข้อที่ร้อนแรงแล้วก็หลายๆคนก็ยังสนใจอยู่นะครับ ก็คือเกี่ยวกับวงการเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนนี้ก็เปิดประเด็นมาว่า มันเป็นกระแสมาตลอดนะว่าเวียดนามกำลังจะพัฒนาแซงไทย บางก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้น แต่บางส่วนก็มักจะบอกว่านั่นคือกระแสของโซเชียลมีเดียในเวียดนามไม่เฉยที่พูดถึงกันถึงการเติบโตเร็ว แต่ความเป็นจริงมันเป็นแค่กระแสที่พูดถึงเท่านั้น จนมาถึงตอนนี้ผมก็เกรงว่ามันจะเป็นแค่กระแสที่ถูกพูดถึงกันเฉยๆ มันเป็นแค่กระแส มันไม่ได้เจริญเติบโตแบบก้าวหน้าอย่างแท้จริง อย่างรถไฟฟ้ากว่าที่เวียดนามจะเปิดใช้งานกันได้ก็เรียกได้ว่าล่าช้าไปเยอะเลยในขณะที่ประเทศไทยในช่วงเวลาเดียวกันแค่นับเฉพาะในช่วงที่กว่าที่เวียดนามจะเปิดตัวได้ ประเทศไทยก็เปิดตัวไปหลายสายแล้วเช่นกัน นั่นยังไม่นับรวมของเก่าที่มีอยู่แล้วด้วยนั่นแสดงให้เห็นว่าไทยเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้หยุดนิ่ง ในช่วงเวลาที่เวียดนามกว่าจะเปิดใช้งานรถไฟฟ้า ไทยเองก็ไม่ได้หยุดนิ่ง ไทยเองก็มีการเปิดใช้งานสายอื่นๆด้วย มีการขยายการพัฒนาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเลย ผมก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนในแง่ที่ว่าเวียดนามไปอีกขั้นกว่าจะไปอีกขั้นได้ไทยก็ไปอีกขั้นแล้ว ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับในมุมมองที่มองต่างนะครับก็บอกว่าที่หลายๆคนมั่นใจว่ามันชัดเจนและมันไม่ใช่แค่กระแสที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียเฉยๆ เพราะว่าเวียดนามตอนนี้เติบโตอย่างรวดเร็วเศรษฐกิจขยายตัวปีละเกือบ 7-8% นักลงทุนต่างชาติเข้ามากันเต็มเลย มากันเป็นพรึบเลยทั้งแบรนด์ใหญ่ๆอย่างซัมซุงก็ไปตั้งโรงงานใหญ่อยู่ที่เวียดนาม ที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้หลอกตัวเอง ก็เพราะว่าคนรุ่นใหม่ในเวียดนามขยันและพร้อมปรับตัวมากกว่า คนรุ่นใหม่มีจำนวนที่เยอะกว่าด้วย ผมคิดว่าเราไม่ได้หลอกตัวเอง การที่เวียดนามจะแซงไทยได้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว สัญญาณมันค่อนข้างชัดว่าเวียดนามจะแซงไทยหลายๆด้านได้แล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับ เป็นในมุมของคนที่โต้แย้งและมองต่างกันนะครับ ความเห็นหลากหลายมากเลยนะครับ อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่า แต่คุณก็อย่าลืมว่าไทยเองมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก GDP ต่อหัวของไทยยังสูงกว่า และดูห่างไกลนะ ไม่ทราบว่าคุณกำลังพูดถึงมุมไหนที่เวียดนามกำลังจะใกล้ๆเฉียดไทยหรือว่าแซงไทยไปแล้ว หรืออะไรในมุมไหน ถ้าเป็นในด้านของการส่งออกในบางประเภท มันก็มีความเป็นไปได้ แต่ภาพรวมที่มันสำคัญมากๆอย่าง GDP ต่อหัว ดูเหมือนว่าเวียดนามจะอยู่ห่างไกลจากไทยมากอยู่นะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าไทยก็ขยับไปด้วยเช่นกันถ้าจะดูแยกเป็นแขนงไป ก็คือการท่องเที่ยวของไทย การท่องเที่ยวของไทยไปสู่อันดับต้นๆของโลก ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของไทยเองก็ล้ำหน้าไปกว่าเวียดนามเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปเร็วจนเกินไป มันเป็นกระแสอย่างที่เขาพูดถึงนั่นแหละ คือเวียดนามน่ะเติบโตไวก็จริงนะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปสามารถแซงเขาได้ในเร็ววันนี้ มันไม่ใช่เร็ววันนี้ แต่เป็นอีก 30 ปีซะด้วยซ้ำ เพราะแม้แต่มองภาพแค่ 10 ปีข้างหน้าก็ยังรู้สึกเลยว่าไทยเองก็ยังขยับอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นระยะ 10 ปีไม่มีทางที่จะไปใกล้ชิดกับไทยขนาดนั้นในแง่การพัฒนา ซึ่งความเห็นของคนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า โหคุณ ผมไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะไปแซงไทยได้สักหน่อยนะแต่ผมกำลังพูดถึงแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นในระยะยาว อย่างที่ผมได้บอกไปเกี่ยวกับเรื่องของคนรุ่นใหม่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของระยะยาวคือมันเกี่ยวโดยตรงเลยถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะไทยตอนนี้เป็นเหมือนประเทศที่เต็มไปด้วยคนที่เข้าสู่ช่วงสูงอายุแล้ว แรงงานน่ะน้อยลงมากๆน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแล้วถ้ายุคถัดไปก็ยิ่งน้อยลงไปกันใหญ่เลย ทีนี้ตรงกันข้ามกับเวียดนามที่แรงงานคนรุ่นใหม่ไฟแรงนี่เต็มไปหมด และ ไทยจะไม่ใช่พี่ใหญ่อีกต่อไปในยุคถัดไปไทยจะไม่ใช่พี่ใหญ่ทางด้านการผลิตเพราะว่าพี่ใหญ่ตอนนี้เริ่มจะอืดแล้ว คุณจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะว่าโอกาสกำลังมาที่เวียดนาม ด้วยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่ผมก็ไม่คิดว่าเวียดนามจะนิ่งนะแต่ประเด็นคือผมเห็นด้วยกับเขาอย่างหนึ่งว่าไทยเองนะกำลังต่อยอดกับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้อยู่ พวกเขาไม่ได้อยู่นิ่งๆให้เวียดนามขยับไปถึงขนาดนั้น เห็นได้ชัดว่าไทยกำลังต่อยอดสิ่งต่างๆผมไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่สักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เห็นได้ชัดและผมรู้สึกได้คือตอนนี้ไทยเองเป็นเหมือนประเทศที่ใครๆก็ต้องการ product ของพวกเขาใครๆก็ต้องการสินค้าแม้กระทั่งในเวียดนามเองด้วยเช่นกันคนเวียดนามเห่อสินค้าไทยมากกว่าที่คนไทยจะมาเห่อสินค้าเวียดนามนะคุณรู้เรื่องนี้ใช่ไหมผมคิดว่ามันเป็นมาทุกยุคทุกสมัยเป็นมา 10-20 ปีแล้วที่คนเวียดนามเห่อสินค้าจากไทยมากๆสินค้าจากไทยถูกมองว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีกว่าไว้วางใจในแง่ของมาตรฐานที่ดีกว่านั่นคือสิ่งที่ชาวเวียดนามต้องการไปที่เมืองไทยแต่ละทีนี่ไปช้อปปิ้งกันอยู่ที่ห้างหอบกลับบ้านมาเต็มเลยทีเดียวตรงกันข้ามคนไทยทำแบบนั้นกันไหมเมื่อมาที่เวียดนาม อีกอย่างหนึ่งแม้ว่าอุตสาหกรรมการเกษตรของเวียดนามจะแข็งแกร่งขึ้นมากแต่ทุกวันนี้ก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่าใครๆก็อยากได้ข้าวของไทยทั้งๆที่บางทีก็แทบจะเหมือนกันอยู่แล้ว คือผมมองได้เลยว่าทุกวันนี้ข้าวจากไทยมาขายที่เวียดนามได้ยังไงก็ไม่รู้และแถมยังขายได้ด้วยพอบอกว่าเป็นข้าวของไทยนั้นดูน่าสนใจขึ้นมาเลยทั้งที่ก็เป็นข้าวเหมือนกันผมจำได้ดีเลยตอนที่เพื่อนๆญาติๆซื้อของฝากมาเขาซื้อข้าวจากไทยเราก็เอามาชิมกันดูผมเหลือเชื่อจริงๆนะเรื่องนี้ว่าข้าวเหมือนกันข้าวเหมือนกันเลยทำไมเราตื่นเต้นกับข้าวไทยเฉยเพราะว่ามันเป็นความ branding ยังไงล่ะเราเองก็ค่อนข้างจะติดแบรนด์กับความเป็นไทยไม่น้อยอยู่นะตรงกันข้ามผมก็นึกย้อนกลับไปว่าทางฝั่งประเทศไทยคนไทยพวกเขาได้เห่ออะไรกับความเป็นเวียดนามไหมคือแทบจะนึกไม่ออกเลยว่าคนไทยเห่ออะไรเกี่ยวกับเรา ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ผมกลับคิดว่าในยุคปัจจุบันตอนนี้แม้ว่าเวียดนามจะเติบโตนะแต่ขณะเดียวกันก็มองว่าไทยเองพวกเขาไม่ต้องไปแข่งขันกับใครหรอก พวกเขาอยู่ในจุดที่ดีแล้วในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ในจุดที่อย่างน้อยๆการพัฒนาถนนหนทางเดินทางสะดวกไปทั่วประเทศความสะดวกสบายโครงสร้างพื้นฐานอยู่ในระดับที่พึงพอใจอยู่ในระดับที่คนเวียดนามหลายๆคนพึงพอใจซะด้วยซ้ำสำหรับผมถ้าผมอยู่ในจุดที่ไทยเป็นอยู่นะผมจะค่อยๆพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปคือไม่ได้มาซีเรียสแล้วว่าจะต้องพัฒนาเหนือกว่าใครอะไรแบบนั้นไม่ได้มาโฟกัสแล้วถ้าเวียดนามไปสู่จุดที่ไทยเป็นได้นะผมก็ค่อนข้างพอใจ ผมพอใจถนนที่เป็นแบบไทยมากเลยไม่ใช่แค่ระบบทางด่วนนะแต่เป็นถนนทั่วๆไปตามพื้นที่ชนบทนั้นน่าพึงพอใจมากกว่ามากสรุปในความเห็นมุมมองของผมคือผมคิดว่าไทยอาจจะไม่ต้องแข่งขันกับใครแล้วก็ได้เพราะเขาแค่โฟกัสกับตนเองเท่านั้นโฟกัสกับการท่องเที่ยวที่กำลังทำได้ดีอย่างนั้นเป็นต้นโดยไม่ต้องมาสนว่าอุตสาหกรรมอื่นๆจะเป็นอย่างไรก็อาจจะเทความสนใจลดน้อยลงอันไหนที่ไปได้ดีไทยก็ไปเน้นสิ่งนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและพวกเขายังเติบโตได้อีก อันนี้คือความเห็นที่มองต่างกันนะฮะว่าคือถ้าไปอยู่จุดที่ไทยทำได้เนี่ยก็คงจะไม่ต้องกระตือรือร้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าที่เขาหมายถึงนะฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นในมุมนี้เกิดขึ้นในเวียดนามก็น่าพึงพอใจแล้วแต่ขณะเดียวกันเขาบอกว่าที่เวียดนามเนี่ยก็ยังต้องถีบตัวเองอยู่พอสมควรเลยเพราะว่ายังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ในขั้นแบบหลายๆพื้นที่ยังมีความยากจนอยู่เลยก็เลยจังต้องพัฒนาต่ออีกมาก อันนี้คือเป็นในมุมของสายตาของเขานะครับเขาอาจจะไม่ได้มาเห็นรายละเอียดลงลึกในไทยก็เลยแสดงความเห็นและมองในเชิงบวกเกี่ยวกับบ้านเรานะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าสิ่งสำคัญคือชาวเวียดนามควรจะมาโฟกัสการพัฒนาประเทศตนเองของตนเองนี่แหละให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ค่อยไปเทียบกับไทยอีกทีเวียดนามจะแซงไทยหรือไม่ผมคิดว่าไม่ใช่เร็ววันนี้แน่นอนคุณอาจจะแก่ตัวไปได้ถ้าคุณวัย20วันนี้ไม่รู้ว่าคุณตอนอายุ50จะได้เห็นเวียดนามแซงไทยไหมนะผมคิดว่าอาจจะแซงได้สักวันหนึ่งแหละแต่คงอาจจะไม่ใช่ชั่วอายุคนหรือไม่คุณอาจจะแก่ซะก่อนผมคิดว่าพอไปถึงวันนั้นมันคงจะตลกน่าดูนะถ้าคุณกำลังเป็นชายชราที่อยู่สักวัย 60-70 อย่างเงี้ยแล้วคุณก็มานั่งภูมิใจว่าเวียดนามโอ้โหแซงไทยได้แล้วแต่บางทีก็ช้าเกินไปเกินกว่าที่จะภูมิใจได้นะมันช้ามากๆกว่าจะไปถึงจุดนั้นและไทยเองอาจจะอยู่ในจุดที่ก็พัฒนามากๆเหมือนกันคือไม่ได้มีอะไรฉีกหนีไปกว่ากันมากนัก ความตื่นเต้นที่พูดถึงกันในวันนี้ก็อาจจะไม่มีแล้ว ทีนี้มีคนพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับเขาก็ถามมาว่าต่อให้เวียดนามพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนไปใกล้ไทยแค่ไหนด้วยนะ แต่ชีวิตจะดีไปกว่าการอยู่ที่เมืองไทยได้จริงเหรออันนี้คือพูดถึงการพัฒนานะครับต่อให้พัฒนาเข้าไปใกล้ชิดไทยแล้วแต่เรื่องชีวิตของผู้คนจะดีได้เท่าไทยไหมมันอีกเรื่องกันเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับคนที่ให้ความเห็นนะครับก็บอกว่าผมจับจุดได้อย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าเวียดนามจะพัฒนาเศรษฐกิจได้เร็วแต่ปัญหาชีวิตของคนเวียดนามโดยเฉพาะยิ่งอยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆ ในตัวเมืองใหญ่ๆเรื่องความแออัดนี่หนักหนาสาหัสมากกว่าในไทยเยอะเลย คือมันมีทั้งสองเมืองใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นทั้งสองเมืองใหญ่ที่เปรียบเสมือนเป็นกรุงเทพเวอร์ชันแออัดหนาแน่น มีทั้งสองเมืองทั้งตอนเหนือตอนใต้ คือจะทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นได้กว่าจริงเหรอ คือผมก็มองว่าพูดถึงบริบทตัวเมืองอาคารตึกรามบ้านช่องอะไรพวกนี้มันพัฒนาไปใกล้เฉียดกับไทยได้อยู่แล้วด้วยความที่ในบางเมืองก็ประชากรเยอะมากการลงทุนการสร้างที่พักอาศัยที่เป็นในแนวตั้งตึกสูงๆก็จะมีให้เห็นมากมายได้อยู่แล้วจากประชากรที่เยอะและเห็นได้ทั้งสองเมืองด้วย แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณเป็นคนธรรมดาทั่วไปใช้ชีวิตบนถนนท้องถนนปกติ เรื่องของความแออัดเนี่ยมันปฏิเสธได้เหรอว่าความจริงคือเราไม่สามารถที่จะทำให้เมืองนั้นดีกว่าไทยได้และมันยากกว่ามาก เรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับบอกว่า ถ้าคุณจะพูดถึงความแออัดนะเมืองใหญ่อย่างฮานอยและโฮจิมินห์คนเบียดกันเป็นปลากระป๋องนั่นก็จริงอยู่นะถนนเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์มากมายวิ่งกันแบบไม่มีกฎระเบียบ จะเดินข้ามถนนทั้งทีต่างชาติก็บอกกันว่าเหมือนเสี่ยงชีวิตแล้วลองเปรียบเทียบกับกรุงเทพผมคิดว่าถ้าพูดถึงประเทศไทยก็ต้องยกมาสัก2เมืองด้วยนะผมชอบเชียงใหม่อีกเมืองหนึ่งของประเทศไทยงั้นขอพูดถึงกรุงเทพกับเชียงใหม่แล้วกัน ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่ากรุงเทพกับเชียงใหม่นั้นจะทำระบบขนส่งมวลชนได้ดีกว่าโดยเฉพาะกรุงเทพดีกว่ามากเชียงใหม่ดีกว่าก็ตรงที่มันไม่ได้แออัดหนาแน่นประชากรไม่ได้เยอะขนาดนั้นนั่นเรียกว่าเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ของไทยนะแต่กลับมีความลงตัวมากกว่าอย่างน้อยๆก็ลงตัวกว่าฮานอยแล้วก็ลงตัวมากกว่าโฮจิมินห์ซิตี้ในแง่ของความแออัดที่มันเหมาะสมกว่า ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือไทยมักจะมีพื้นที่สีเขียวให้กับตัวเมืองผู้คนมักจะไปพักผ่อนทีนี้ถ้าจะพูดในมิตินี้นะเวียดนามมีน้อยกว่าทั้งนั้นเลยแล้วผมคิดว่าต่อให้เมืองเติบโตพัฒนาไปจะไปมีพื้นที่สีเขียวในภายหลังก็คงจะเกิดขึ้นได้ยากมีแต่เกิดขึ้นเป็นป่าคอนกรีตซะมากกว่า ผมเห็นได้ชัดว่าถ้าจะเป็นในมิติที่คุณหมายถึงคุณภาพชีวิตของคนเวียดนามก็อาจจะสู้เมืองไทยไม่ได้นะ ซึ่งความเห็นที่มองต่างกันนะครับก็บอกว่าใจเย็นก่อนผมว่าเวียดนามเองถ้าเจริญขึ้นเร็วจริงนะต่อให้เร็วจนเอาไม่อยู่ คุณอาจจะติดภาพเวียดนามในอดีตจนเกินไป คุณอาจจะประเมินจากฮานอยในยุคก่อนหน้ามาสู่ฮานอยยุคนี้โฮจิมินห์ในยุคก่อนหน้ามาสู่ในยุคนี้ จริงอยู่ที่คุณพูดมาถูกเลยมอเตอร์ไซค์บ้านเราเยอะแต่นั่นเป็นเพราะว่า เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะ คือถ้ามีรถไฟฟ้าใช้งานมากยิ่งขึ้น มีเส้นทางการเดินทางสถานีเยอะๆทั่วถึงและเพียงพอต่อผู้คนมากขึ้น ทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยนผ่านไปอย่างช้าๆนะ จำนวนมอเตอร์ไซค์แทนที่จะ10คันอาจจะเหลืออยู่สัก5คัน6คันซึ่งก็ถือว่าน้อยลงนะคนอาจจะหันไปใช้เส้นทางการเดินทางแบบอื่นๆมากขึ้นเพราะก็ไม่มีใครต้องการที่จะไปติดแงกอยู่บนท้องถนนอยู่แล้ว คือถ้ารถไฟฟ้ามาถึงจริงๆและทั่วถึงจริงๆและไปสู่จุดที่เรียกว่าใกล้ไทยจริงๆผมเชื่อว่าการแก้ปัญหาการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์น้อยลงอย่างแน่นอนและความวุ่นวายจะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้เพราะฉะนั้นอย่าเอาภาพเวียดนามในอดีตมาเป็นภาพจำและประเมินไปล่วงหน้าซะขนาดนั้น ยังเห็นได้ชัดเลยว่าเวียดนามของเราตอนนี้เริ่มสร้างระบบขนส่งมวลชนในเมืองใหญ่คล้ายๆกับในกรุงเทพและก็กับกำลังที่จะปรับปรุงผังเมืองใหม่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะมีรถไฟฟ้าคล้ายๆกับประเทศไทยนั่นแหละส่วนเรื่องความแออัดคุณทราบหรือไม่ว่าในโครงการของเวียดนามที่จะเกิดขึ้นเองคือมีแผนที่จะขยายโครงการขยายเขตเมืองออกไปนอกเมืองอยู่แล้วเพื่อลดปัญหานี้ก็คงจะคล้ายๆกับไทยแหละที่รอบเมืองก็อาจจะขยายเขตเมืองออกไป ซึ่งก็มีคนมาถามกลับนะครับบางคนก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าคนเวียดนามบางคนเขาไม่รู้นะว่าแผนการพัฒนาของประเทศเขาเป็นยังไงนะฮะ โดยก็มีคนมาถามกลับนะครับโครงการเหรอโครงการอะไรผมถามจริงๆเถอะ คือผมไม่รู้นะว่าโครงการที่คุณพูดถึงนั้นหมายถึงอะไร อาจจะเพราะว่าผมอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้ ผมไม่รู้ว่ามีโครงการที่คุณพูดถึงอยู่ที่ฮานอยอย่างนั้นเหรอ และสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเวียดนามก็คือเวลาจะคิดทำโครงการอะไรใหญ่ๆเนี่ยเรามักจะได้มากังวลอยู่ตลอดเลยว่ามันจะเสร็จทันเวลาที่พูดถึงเอาไว้หรือเปล่า อย่างเช่นกำหนดเวลามาเท่านี้มันล่าช้าไปกว่าเยอะเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราแม้ว่าเราจะมีต้นทุนที่จะเข้าใกล้กับประเทศไทยแล้วนะ แต่เรื่องที่ถามว่าจะเสร็จทันเวลาไหมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราล่าช้า ใช่ เราจะล่าช้ามากกว่าและไทยจะก้าวไปอีกก้าวอยู่เสมอเลย ใช่ ผมคิดว่าคุณต้องดูไปที่กรุงเทพนะ คุณจะเห็นว่ากรุงเทพเวลามีโครงการอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้น มีรถไฟฟ้าหลายสาย ไม่ใช่ว่าจะต้องรอกันเป็น10 ปีเลยขนาดนั้น ไม่ต้องรอขนาดนั้นเลย คือมักจะมีการเปิดให้บริการในทุกยุคทุกสมัยอยู่อย่างต่อเนื่อง เวียดนามแต่ละทีโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่พร้อมก็เพราะว่ากว่าจะสร้างเสร็จแต่ละทีกินเวลาไปเป็น10 ปี จะไปเร็วกว่าเขาได้ยังไงนะ คือมันเป็นไปได้ยากก็เพราะสิ่งที่เห็นอยู่นะตอนนี้แหละก็คือมันไม่สามารถที่จะเป็นไปตามกำหนดเวลาอย่างรวดเร็วหรือเร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้ คือมีให้เห็นน้อยมาก ทีนี้เรื่องของพื้นที่สีเขียวที่คุณกำลังพูดถึง ถ้าคุณเคยไปสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร คุณจะเห็นได้ว่านั่นเป็นที่จัดงานหรือไม่อะไรก็ตามแต่ที่สำคัญมากๆของประเทศไทย เวลามีงานอีเวนต์มีงานเทศกาลจะมีการจัดงาน นั่นคือพื้นที่สีเขียวที่เหมือนเป็นศูนย์รวมของคนทั้งตัวเมือง เวลามีอะไรสักอย่างหรือแม้กระทั่งในช่วงพักผ่อน คนก็สามารถเข้าไปที่สวนสาธารณะได้เป็นสวนที่ใหญ่โตมากเลยคล้ายกับในนิวยอร์กเลย ที่เป็นภาพจำคล้ายๆกับในนิวยอร์ก ทีนี้ต้องถามนะ เวียดนามมีอยู่ก็จริง แต่มีถึงขั้นนั้นหรือเปล่า คือยังไม่ได้มีถึงขั้นที่จะไปเทียบกับไทยได้นะถ้าพูดถึงพื้นที่สีเขียว ซึ่งความเห็นคนก่อนหน้านะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่า โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ยอมรับนะในเรื่องของพื้นที่สีเขียวที่ไทยยังคงดีกว่า แต่อย่างไรก็ตามคุณก็อย่าลืมนะว่าไทยเองเอาจริงๆ เรามักจะประเมินว่าเวียดนามนี่คือความแออัดแบบสุดๆละ ความวุ่นวายแบบสุดๆ และจำนวนคนแบบเยอะสุดๆแล้ว แต่ก็อย่าลืมว่ากรุงเทพประชากรรวมนักท่องเที่ยวรวมประชากรแฝงเข้าไป ก็พอๆกับฮานอยพอๆกับโฮจิมินห์ซิตี้แหละ หรือในช่วงที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเยอะๆผมคิดว่า น่าจะเยอะกว่าซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเรากระจายออกไป2เมือง เราไม่ได้รวมกันเป็น1เมือง เราอาจจะเยอะกว่าก็ได้ถ้ารวมกันเป็น1เมือง แต่ด้วยความที่กระจายออกเป็น2เมือง เราก็มีความแออัดพอๆกับกรุงเทพนั่นแหละ ซึ่งถ้าให้ผมพูดถึงส่วนนี้กรุงเทพเองมีปัญหาความแออัดด้วยเช่นกันเหมือนกันเลย แม้ว่าจะบอกว่าเวียดนามรถติดหนักระดับโลกแต่กรุงเทพเองก็เป็นเช่นนั้นด้วย คุณได้ยินไหมว่าในกรุงเทพการเดินทางบางทีต้องเผื่อเวลา 2-3 ชั่วโมงนั่นคือ standard ปกติทั่วๆไปแล้ว และคนที่นั่นจำนวนมอเตอร์ไซค์อาจจะน้อยกว่าก็จริงนะแต่รถยนต์น่ะเยอะ เยอะเวอร์วังอลังการเลยทีเดียว คุณภาพชีวิตดีกว่าเวียดนามจริงเหรอต้องถามกลับอีกทีนะ อาจจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันรถยนต์เท่านั้นนั่งรถติดแอร์แต่ก็เสียเวลารถติดอยู่แบบนั้นพอๆกันเลย ที่เวียดนามน่ะยังถูกเรียกว่ารถติดแต่ก็เป็นรถติดที่ยังขยับได้นะด้วยความที่เป็นมอเตอร์ไซค์ทุกคนค่อยๆขยับไป ไม่เหมือนกับกรุงเทพบางทีนี่นิ่งเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนก็พูดถึงกันอยู่เป็นประจำซึ่งก็มีความเห็นถัดมานะครับไม่รู้ว่าแหวกวงมาจากไหนไปคนละเรื่องกันเลยนะฮะท่านผู้ชมความเห็นของชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็บอกว่าเขามั่นใจอยู่เรื่องหนึ่งแม้ว่าจะบอกว่าเรื่องของความแออัดเนี่ยเป็นปัญหาที่หนักหน่วงของเวียดนามแต่ผมมั่นใจว่าเวียดนามคนเวียดนามขยันก็เยอะกระตือรือร้นกว่าเยอะ คือเคยเห็นไหมแบบคนทั่วๆไปแบบทั่วๆไปเลย ขายของกันตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็จนดึกดื่น ไม่เหมือนบางจุดในประเทศไทยนะ ในประเทศไทยเนี่ยมีความชิลมากกว่านั้น อันนั้นคือภาพลักษณ์ที่ผมมองไปที่ประเทศไทยนะ ผมรู้สึกว่าคนไทยจะชิลๆมากกว่า คนไทยจะเริ่มงานกันสายมากกว่านั้นคือสิ่งที่ผมรู้สึกได้ แต่คนเวียดนามบ้านเราเนี่ยขายของกันตั้งแต่เช้ามืดเลยทีเดียว ผมคิดว่าสักวันเราจะพัฒนาได้มากกว่า และคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะตามไทยทันได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินในด้านเดียวนะครับ คนไทยในเมืองที่ขายของกันแต่เช้ามืดมาตลาดเช้าอะไรแบบนี้ก็มีอยู่เยอะแยะนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าความเห็นของเขาเขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพนะครับ ก็เห็นภาพในมิติของบ้านเขาอย่างเดียวก็บอกว่าคนเวียดนามขยันกว่า ซึ่งคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าคุณต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่า ความขยันก็คือส่วนของความขยัน แต่ตอนนี้ที่กำลังพูดถึงกันอยู่นะตอนนี้คือคุณภาพชีวิต มันไม่ใช่ความขยันนะ คือถ้าคุณอยู่อินเดียแล้วคุณขยัน คุณก็สามารถชมได้ว่าความขยัน แต่คุณภาพชีวิตเนี่ยคนละอย่างกันเลย คุณภาพชีวิตที่มีให้กับคนในตัวเมือง คุณภาพชีวิตที่ทำให้คนในเมืองมีความสุขได้มากกว่า มีพื้นที่พักผ่อนมากกว่า มีการเดินทางที่สะดวกมากกว่า ปัญหาเหล่านี้เวียดนามแก้ไม่ได้หรอก อันนี้คือเขาก็บอกเลยนะครับว่า ถ้าเป็นระยะเวลาอันใกล้ปัญหาเหล่านี้เวียดนามแก้ไม่ได้หรอก แต่ประเทศไทยนะครับที่พูดกล่าวมาเมื่อกี้การเดินทางที่สะดวกพื้นที่พักผ่อน สิ่งเหล่านี้นะครับที่มอบความสุขให้กับผู้คนอยู่ในตัวเมืองยังมีมากกว่า การใช้ชีวิตในเมืองที่แออัดของเวียดนาม ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าปัญหาของการทำงานในเวียดนาม ผมต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อย เราชอบอาหารของประเทศเราอยู่แล้ว แต่ความวุ่นวายนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยตรงนี้เป็นจุดอ่อน ผมคิดว่าทำให้เราพัฒนาได้ยากนะ เพราะว่าวัฒนธรรมของเราไม่ได้เหมือนไทยนะ คนไทยเอาจริงๆ คนไทยไม่ได้ชินกับความแออัดอะไรขนาดนั้น แต่วัฒนธรรมของเวียดนามนั้นเราชินกับความแออัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแบบนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นเราแก้ความแออัดให้หายไป ให้มันหายไปเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นความเคยชินของผู้คนด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับโต้แย้งว่าวัฒนธรรมมันเปลี่ยนกันได้ถ้าเมืองพัฒนา วัฒนธรรมการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของผู้คนมันเปลี่ยนกันได้ หลายๆคนโฟกัสกับจำนวนมอเตอร์ไซค์มหาศาล แน่นอนผมพูดอยู่นี่ผมก็เคยชินนะกับมอเตอร์ไซค์จำนวนเยอะๆ แต่ผมคิดว่าพอเมืองพัฒนาคนเวียดนามรุ่นใหม่ๆ พวกเขาจะเปลี่ยนกันได้เอง อนาคตเราจะมีศักยภาพ บางทีมอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้อาจจะเต็มไปด้วยคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามากขึ้น แล้วก็มีจำนวนรถยนต์มากขึ้นก็เป็นได้ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะยาวไปกว่านี้ ถ้ารู้สึกว่าการเล่าในสไตล์ของผมนะครับสนุกมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการเรียบเรียงการแปลในบริบทสไตล์ของผมเองนะครับ เพื่ออรรถรสในการเล่าที่สนุกอย่างนี้นะครับ มาตามกันต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ยังมีหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับชมและขอฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ผมเลือกมาให้ท่านผู้ชมตัดสินใจนะครับว่าใช้ในช่วงฤดูหนาวเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเครื่องทำน้ำอุ่น รวมไปถึงผ้าห่มนะครับ สามารถเลือกดูเพิ่มเติมได้นะฮะดีๆดูที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ